เศษ 74/2564 สัประยุทธ์ทะลุฟ้าเล่ม 34 แรงเอเสี่ยวเหยียนที่ได้เข้าสุสานสวรรค์ได้พบกับร่างวิญญาณของบุคคลที่คาดไม่ถึง แล้วยังเผชิญหน้ากับศัตรูคู่แค้นอย่างตระกูลหุน ยามเมื่อกลับออกมากลับพบว่า ภาคีเหยียนที่เขาก่อตั้งกับเจอศัตรูร้ายกาจจะรุกราน จนต้องรีบกลับไปช่วยเหลือ เล่มนี้ยังเขียนถึงฉากต่อสู้ที่สนุกและมันเช่นเดิม ตั้งแต่ต้นจนจบจนวางไม่ลงเลยทั้งในเล่มนี้ยังย้อนไปถึงตัวละครเก่าๆในอดีตที่กลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่ง มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป พวกของเซียวเหยียน พระเอกเซียนยุทธ6ดาว ที่เข้ามาในสุสานสวรรค์ถึงชั้นที่3ได้เผชิญหน้ากับร่างวิญญาณของเทพยุทธดาบโลหิตแต่ในยามที่ต่อสู้ที่หว่างคิ้วของเซียวเหยียนกลับปรากฏยันประจำตระกูลขึ้นทำให้เทพยุทธดาบโลหิตยุติการต่อสู้และปล่อยพวกเขาไป แต่พวกของเซียวเหยียนที่มุ่งหน้าต่อไปกับเผชิญหุนหยาและหุนลีที่ได้พายังร่างวิญญาณของตระกูลหุนระดับเทพยุทธสองคนมาหมายจะสังหารพวกของเซียวเหยียน พวกเซียวเหยียนที่ไม่สามารถรับมือได้กลับปรากฏยังเทพยุทธดาบโลหิตได้มาช่วยเหลือก่อนที่เงาร่างวิญญาณของเซียนเสียน บรรพบุรุษตระกูลเซียว จะปรากฏกายออกมาทำลายเงาร่างวิญญาณของเทพยุทธตระกูลหุนทั้งสองไปอย่างง่ายดาย เซียวเสียนได้นำพาเซียวเหยียนและทุกคนเข้าไปยังสุสานตระกูลเซียว เขาได้ให้บรรดาลูกหลานตระกูลกู่ทุกคนรออยู่เบื้องนอกเพียงให้แค่เซียวเหยียนกับสวินเอ๋อ นางเอกเซียนยุทธ9ดาว สองคนเข้าไปภายในเซียวเสียนได้ให้เซียวเหยียนลงไปแช่ในอ่างโลหิตที่เขาได้แบ่งถึงพลังแห่งสายโลหิตตระกูลเซียวเอาไว้ เพื่อให้เซียวเหยียนสามารถสืบทอดพลังของสายโลหิตประจำตระกูลได้ แต่ในระหว่างที่เซียวเหยียนกำลังดูดกลืนยังพลังของสายเลือดกลับพบว่าในร่างกายของเขากลับมีโลหิตของหงส์มังกรต่อต้านอยู่ เซียวเสียนจึงขอให้ซินเอ๋อแบ่งพลังจากโลหิตในสายเลือดของตระกูลกู่ให้กลับเซียวเหยียน จนสามารถหลอมรวมสำเร็จได้ทำให้เซียวเหยียนสามารถบรรลุถึงขั้นเซียนยุทธ8ดาวขั้นสุด เซียวเหยียนยังได้รับเคล็ดวิชาอัคคีฟ้าสามจำแลงขั้นสุดท้ายจากเซียวเสียนจนเขาสามารถฝึกสำเร็จทำให้ยันประจำตระกูลปรากฏ เซียวเสียนยังใช้ตัวนางพญาแมลงของแมลงเขมือบบรรพกาลที่เซียวเหยียนสามารถช่วงชิงมาได้ทำเป็นภูษาราชินีแมลงบรรพกาลให้กลับเซียวเหยียนอีกด้วย ก่อนที่จะให้เซียวเหยียนไปทดสอบฝีมือโดยการจัดการกับหุนหยาและหุนลีได้อย่างง่ายดาย พร้อมทั้งครบกำหนด3 ปีพอดี ครึ่งปีของโลกภายนอก พวกเซียวเหยียนและทุกคนจึงออกมาจากสุสานสวรรค์เมื่อเซียวเหยียนออกมาจากสุสานสวรรค์ กลับพบว่า พวกเสี่ยวอีเซียน ประมุขนิกายพิษ เซียนยุทธ6ดาว คายพิษมหาภัย ได้กลับไปยังหอดาวตกแล้ว ทั้งยังทิ้งข้อความให้เขารีบกลับไปด้วย เซียวเหยียนจึงต้องรีบกลับไปยังหอดาวตก ส่วนซินเอ๋อกลับไม่สามารถติดตามเซียวเหยียนไปได้ เพราะตอนนี้ตระกูลหลิน หนึ่งใน8ตระกูลบรรพกาล ได้ปิดตระกูลจึงทำให้ตระกูลกู่ของเธอต้องเฝ้าระวังไม่ยอมให้เธอออกไปกับเขาเมื่อเซียวเหยียนกลับถึงหอดาวตกก็ทราบจากเย่าเหล่า อาจารย์พระเอกกึ่งเทพยุทธภาคีเหยียนที่จักรวรรดิเจียมากำลังโดนพรรคสิงห์ยมโลกบุกโจมตี ซึ่งเบื้องหลังของพรรคสิงห์ยมโลกคือตำหนักเจตภูตที่วางแผนรวบรวมวิญญาณผู้คนมากมาย เซียวเหยียนจึงรีบเดินทางกลับไปยังดินแดนพายัพทันที ด้วยอุโมงค์รูหนอนของเย่าเหล่าที่สร้างขึ้น พร้อมด้วยผู้ช่วยระดับเซียนยุทธถึง 30 คนที่จักรวรรดิเจียหมาราชินีเหมยตู้ซา ภรรยาพระเอก ไฉหลิน รองหัวหน้าของภาคีเหยียนกำลังนำทัพต่อสู้อยู่กับหัวหน้าพรรคสิงห์ยมโลกอย่างสูสี แต่ด้วยจำนวนของเซียนยุทธทางฝั่งภาคีเหยียนที่มีน้อยกว่าจึงทำให้เสียเปรียบ เธอจึงให้เสี่ยวอีเซียนรีบพายังเซียวเซียว ลูกสาวพระเอกหลบหนีแต่กลับโดนเซียนยุทธ6ดาวของพรรคสิงห์ยมโลกรุมหมายจะชิงตัวเซียวเซียวไป เซียวเหยียนที่ปรากฏกายออกมาพอดีจึงจัดการทั้งสองได้อย่างง่ายดายแล้วจึงไปจัดการยังหัวหน้าพรรคสิงห์ยมโลกที่ต่อสู้กับเหมยตู้ซาอีกคน ก่อนไปเผชิญหน้ากับเจ้าฟ้าที่9ของตำหนักเจตภูตที่กำลังบัญชาการรบ เซียวเหยียนใช้ฝ่ามือมหาเทวะสังหารยังเจ้าฟ้าที่9ได้อย่างง่ายดาย แต่ก่อนตายเจ้าฟ้าที่9ได้ร้องเรียกให้เจ้าฟ้าที่4ออกมาช่วยเหลือ เซียวเหยียนจึงต้องเข้าต่อสู้กับเจ้าฟ้าที่สี่ของตำหนักเจตภูตเซียนยุทธเสวียเหอ เซียนยุทธระดับสุดที่สามารถบรรลุถึงขั้นหนึ่งรอบผ่าน9รอบจะกลายเป็นระดับเทพยุทธผู้ที่มีพลังในการบังคับโลหิตศัตรูได้ แต่โชคดีที่สายโลหิตในกายเขาสามารถหยุดยั้งการบงการของเจ้าฟ้าที่สี่ได้เจ้าฟ้าที่สี่จึงใช้วิชาดูดกลืนมหาโลหิตทำให้พลังของเขากลายเป็นเซียนยุทธขั้นสุดบรรลุสามรอบพร้อมทั้งใช้ฝ่ามือปีศาจโลหิตพิฆาตโจมตี เซียวเหยียนจึงได้ใช้กงจักรอัคคีห้าห่วงรับมือ ก่อนที่จะเรียกไฟวิเศษทั้งสี่สร้างบัวเพลิงบรรลัยกัลป์ทำร้ายอีกฝ่ายจนบาดเจ็บ แต่เจ้าฟ้าที่สี่กลับใช้ยันต์ช่วยชีวิตหลบหนีไปได้ เมื่อจบการต่อสู้เซียวติ่ง พี่ชายคนโต กับเซียวลี่ พี่ชายคนรอง ก็ให้เขาจัดพิธีแต่งงานอย่างเป็นทางการกลับเหมยตู้ซาที่ฐานะลำบากมาหลายปี ทั้งการดูแลภาคีเหยียนและเลี้ยงบุตรสาว นอกจากนี้เซียวเหยียนยังอาศัยการปรุงโอสถสถานเอก โอสถระดับแปดสายฟ้าห้าสี ให้กลับเซียวเซียวใช้ปรับรากฐานและพร้อมทั้งชำระโรงโอสถของภาคีเหยียนที่มีปัญหาไปในตัวก่อนที่เขาจะมอบหมายให้พี่ชายทั้งสองคนดูแลภาคีเหยียนต่อไปส่วนตัวเขาที่อาศัยยังรูหนอนที่เปิดถาวรเชื่อมต่อกลับไปยังหอดาวตกพร้อมทั้งพายังเหมยตู้ซาเซียวเซียวเสี่ยวอีเซียนเซียนยุทธเทียนหัวชิงหลินสาวใช้พระเอกเซียนยุทธหนึ่ง ดาว เนตรงูเขียวสามบุปผา และเหล่ายอดฝีมือระดับเซียนยุทธที่มาช่วยเหลือกลับไป เย่าเหล่าที่ได้พบเซียวเซียวถึงกับดีใจในความน่ารักและพรสวรรค์ของเด็กสาวถึงกับคิดปลูกฝังด้วยตัวเอง พอถึงกำหนดงานประมูลมหกรรมการค้าระดับสูงของทวีปมัชฌิมเย่าเหยาจึงพาเซียวเหยียน เหมยตู้ซาและเสี่ยวอีเซียนที่ในยามนี้บรรลุถึงขั้นเซียนยุทธแปดดาวไปร่วมงานประมูล เพื่อประมูลยังแผนที่ส่วนสุดท้ายของเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ในตำนาน ซึ่งพระเอกได้มาแล้ว3 ใน 4ส่วน ก่อนเข้าร่วมงานประมูลเหมยตู้ซาสนใจถึงหินแร่เจ็ดสีอันหนึ่งเซียวเหยียนจึงซื้อมากลับพบว่าเป็นหินแร่แปด สีที่เกิดจากการตายของนาคากลืนฟ้ามากมาย มีสีที่เก้าจางๆ พอเข้าไปในงานประมูลเซียวเหยียนได้ประมูลสารบานพิษเทียนโยให้กับเสี่ยวอีเซียน แต่พอถึงแผนที่ส่วนสุดท้ายของเพลิงมารบัวพิสุทธิ์กลับมีคนใช้โอสถระดับแปดสายฟ้าแปดสีแปดเม็ดประมูลไปซึ่งเย่าเหล่าที่ทราบว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นศัตรูเก่าจึงไม่คิดประมูลต่อ ก่อนที่ในงานประมูลจะจบ ทุกคนก็ได้รับทราบข่าวของไม้โบราณโพที่สามารถทำให้ก้าวเข้าสู่ระดับเทพยุทธ์ได้ หลังงานประมูลจบสิ้นพวกของเซียวเหยียนและเย่าเหล่าจึงไปดักเล่นงานอีกฝ่ายเพื่อช่วงชิงของมา ผู้ที่ประมูลแผนที่ไปได้คือศัตรูเก่าของเย่าเหล่าสามผู้อาวุโสของสำนักพิรุณราคะ ระดับกึ่งเทพยุทธ์ที่มักดูดกลืนพลังฝีมือของเหล่าหญิงสาวบริสุทธิ์มาฝึกเคล็ดวิชาอย่างป่าเถื่อน เย่าเหล่าสามารถต่อสู้กับทั้งสามได้อย่างสูสี แถมมีทีท่าจะชนะ ผู้อาวุโสทั้งสามของสำนักพิรุณราคะจึงให้เหรินเซียจือที่อยู่อันดับสามปลีกตัวออกมาหมายจัดการพวกของเซียวเหยียนแทน เหมยตู้ซากับเสี่ยวอีเซียนจึงรับมือกับเหรินเซียจือ ทำให้เซียวเหยียนมีเวลาใช้ไฟวิเศษสี่อย่างบวกกับไฟวิเศษเทียมสร้างยังบัวเพลิงพุทธาภิโรธห้าสีจนสามารถสังหารอีกฝ่ายได้เย่าเหยาจึงสังหารผู้อาวุโสของสำนักพิรุณราคะที่เหลืออีกสองคนพร้อมทั้งช่วงชิงยังแผนที่ของเพลิงมารพิสุทธิ์ไฟวิเศษอันดับสามมาได้นอกจากนี้ยังได้รับวิชาร่างอมฤตทักษะชั้นฟ้าขั้นต้น ที่ทำให้กายคงกระพันทั้งยังสามารถเพิ่มพลังโจมตีในเวลาเดียวกันเป็นของแถมอีกด้วย ก่อนที่พวกของเซียวเหยียนจะหาถึงยอดเขารกร้างประกอบยังแผนที่เพื่อหาที่อยู่ของเพลิงมารพิสุทธิ์